และมาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคในวันนี้ครับป๋าแหงมช่วยชาวบ้านจะนำทุกท่านไปพบกับทุกแวดวงที่เกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับซึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเรามีให้ติดตามสวัสดีครับป๋าแหงมครับ
ขอบคุณมากครับน้องเป้สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์มีอะไรบ้างติดตามครับ กำลังพลจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเกล็ดแก้วอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีร่วมกันบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 66 พรรษา สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ทำให้การบริจาคโลหิตลดน้อยลงก็ได้กำลังพลเข้าช่วยเหลือสภากาชาดไทยยังขาดโลหิตอีกมากเชิญชวนบริจาคโลหิตนะครับ ศึกโควิดต้องพิชิตให้ได้พลตรีไพศาลหนูสังผู้บัญชาการเฉพาะกิจนราธิวาสได้ใช้เรือยนต์ตรวจการไปตามลำน้ำแม่น้ำสุไหงโกลกตรึงกำลังแนวชายแดนอำเภอตากใบยาว 21 กิโลเมตรเพื่อสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนจากมาเลเซียไม่ให้สายพันธุ์แอฟริกาทะลักเข้าสู่พื้นที่ด้านในของประเทศได้นะครับผม นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบอกว่าเจ้าของผลไม้และพ่อค้าแม่ค้าผลไม้กาดไม่ตกมีมาตรการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าผู้บริโภคที่ห่วงใยกันว่าลงทุเรียนทางภาคตะวันออกจะเป็นคลัสเตอร์แพร่เชื้อสบายใจได้ครับตั้งแต่ต้นทางเกษตรกรทุกคนรักษาคุณภาพสะอาดปลอดภัยนะครับ ก่อนจบก่อนจาก การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ทุกข์ระทมอยู่แล้วเมื่อเสียชีวิตก็ยิ่งทุกข์ระทมขึ้นไปอีกหาวัดเผาหาญาติพี่น้องมาร่วมงานก็ไม่มีหนำซ้ำหาโลงใส่ศพก็ลำบากสองพระเอกตลอดกาลขวัญใจชาวไทยบินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พร้อมด้วยทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูนำโลงศพจำนวน 60 ใบมาถวายวัดสมนัสราชวรวิหารฌาปนสถานกองทัพบกพลโทชาติชายนาวแสงและพลตรีเฟื่องวิทย์เลาหะสุริยะโยธินตัวแทนกองทัพบกเป็นผู้รับมอบป๋าแหงมทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านายปูนปูน กลับไปที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับไปฟังความคิดเห็นผลกระทบของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารอยู่ริมถนนแฟลตดินแดงตรงข้ามกับสนามกีฬา7วันแรกที่ผ่านมาคือตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 พฤษภาคมแล้วยังต่อเนื่องอีกไปถึงสิ้นเดือนนี้สะท้อนภาพอะไรได้บางอย่างที่น่าห่วงใยครับ
ร้านข้าวแกงเขาขายแทบไม่ได้เลยเพราะว่า
อือฮึ
นั่งกินก็ไม่ได้
อา
ลูกค้าส่วนข้าราชการเขาก็ไม่อยากเดินออกมาเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดเสี่ยงคนที่เขาพักแถวเนี้ยเขาโดนผลกระทบโดยเต็มๆเลยนะ
ครับ อือ อือฮึ
จะลงมาซื้อของกินซื้ออะไรเขาก็ไม่ค่อยกล้ามา
อ๋ออืม
แล้วผู้สูงอายุก็เยอะพี่
พฤติกรรมของคนที่มาตรวจเป็นเช่นไรครับ
ถ้าไม่เอาต้นไม้มาตั้งเขาก็มายืนพิงจับกลุ่มกันเต็มหมดอ่ะ
ครับ อ๋อยืนพิงแล้วก็จับกลุ่มก็มือไม้โดนโน่นโดนนี่
ถูก นี่ติดกันแล้วก็ยืนเล่นในโทรศัพท์จนบางทีพี่ก็ต้องบอกว่าน้องคะถ้าเกิดว่าจะมาตรวจอ่ะน้องเข้าไปฝั่งนู้นเลยอย่ามายืนจับกลุ่มตรงนี้ หรือถ้าตรวจเสร็จแล้วน้องกลับบ้านเลยค่ะเพราะข้างในอ่ะมีคนติดเชื้อเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะ
กลัวติดเชื้อป้องกันตนเองอย่างไร
ส่งน้ำให้ลูกค้าแก้วหนึ่งรับตังมาฉีดแบงค์ฉีดตังฉีดเหรียญโยนใส่กล่องแล้วก็ล้างที่มือเราเพื่อที่เราจะ
เช็ดตัวเอง
ทำน้ำให้ลูกค้าคนอื่นกิน save คนอื่นด้วยแล้วก็
ต่อไป
save เราด้วยเราต้องทำอย่างเงี้ยแม้แต่ในเนี้ยก็ต้องฉีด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 
ครับ
ถ้าเกิดว่าล้างไม่ทันเนี้ย ก็ต้องเอาสเปรย์ฉีดเข้าไปในเนี้ยในกระเป๋าตังค์อะ
อ๋อ
ท้ายนี้วอนผู้ใช้แรงงานมาตรา 33 39 และ 40 ที่เดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 กาดอย่าตกมีมารยาททางสังคมเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่อยู่แฟลตดินแดงด้วยนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงทำไมเทศบาลนครรังสิตจึงมีการเลือกตั้งซ่อมตอบเพราะมีการแพ้ชนะกันเพียง 5 คะแนนการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครรังสิตและสมาชิกเทศบาลนครรังสิตที่ผ่านมาจึงมีปัญหาร้องเรียนครับโอ้ยก็คาใจเนาะห่างกันแค่ 5 คะแนนระหว่างอดีตนายกรุ่นเก่าและลูกชายนายกอบจ.คนปัจจุบันก็เลยต้องลองกำลังกันอีกครั้งหนึ่งโดยเลือกตั้งใหม่นะครับเฉพาะเขตเลือกตั้งที่ 2 หน่วยเลือกตั้งที่ 9 เลือกเฉพาะนายกเทศมนตรีส่วนหน่วยเลือกตั้งที่ 10 เลือกเฉพาะสมาชิกสภาเทศบาลสท.ที่ศูนย์เยาวชน100 ปีอาทิตย์ที่ 16 นี้นะครับแว่วมาว่าบัตรประชาชนราคาพุ่งสูงถึง 2,000 บาทกกต.ปทุมธานีงานหนักอย่าให้มีการเลือกตั้งเป็นครั้งที่ 3 นะครับเจ้านายปูนปูน